เจ้าภาพไปไหน ปลาไม่ลงน้ำแล้ว
เอาผลไปเข้าไปเคลียร์ดิ
เข้าไปเคลียร์
ไปเคลียร์เรื่องปลาเขาหน่อยดิ
ไปคุยเรื่องปลากันก่อนว่าปลานี่ ซื้อมาแพงเปล่าไม่รู้ตอนนี้ปลา เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าปลาตัวใหญ่จริงเปล่าโอ้โหปลาตัวใหญ่ด้วย โลหลายบาทแล้วเนี่ย
เอาเข้าไปคุย
นะครับ
ปลาไม่มีน้ำลงว่าย
เดี๋ยวรอดูหน้าเจ้าสาวกัน
น้ำแห้ง
น้ำ
อยู่กับแม่น้ำยังบอกน้ำแห้งได้ไงเนี่ยบางเลนเนี่ยน้ำเยอะ
ปลาน้ำแห้ง
ต้อง
เร็วเร็วช่วยหน่อยเดี๋ยวปลาเก็บแห้ง เดี๋ยวเก็บแห้งแล้วแย่เลยทีเดียว
เห็นไหม
เอามาหรือยังคนที่จะถ่ายปลา
ผล เอาตังค์ไปขายปลา
หรือจะเอาน้ำไปถ่ายปลาก็ว่ากันไป เป็นพิธีอันนี้ผมทราบครับไม่เป็นไรเรารู้เรารู้ สนุกดี ครับ
เนี่ยเห็นไหม
เอาน้ำมาขวด
ข้างกำแพงอ่ะนี่หน้ากำแพงดิ
นี่
เห็นยัง
เอาน้ำเปล่ามาให้ก็น้ำปลาไม่ไหวนะ เดี๋ยวปลาตายแล้ว
เห็นยัง
สิล่ะ
ใส่ได้ใส่ได้
ต้องเข้าใจเรื่องคุณตลอดนะ
ใส่ได้ แต่ต้องดูตัวจริง ต้องดูตัวจริงต้องดูตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงมั้ย